จะมีสามวิธีในการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามความเป็นจริงที่ไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการวางใจและรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นค่ะวิธีที่หนึ่งเลยค่ะเราจะรักษาสภาวะอารมณ์ให้สมดุลมีสติในการยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นว่ามีวิธีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้อย่างไรวิธีการที่สองค่ะ จัดเรียงความคิดเพื่อวางแผนการลงมือทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วยปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์จากร้ายให้เป็นดีค่ะวิธีการที่สามค่ะสำรวจอารมณ์ที่ทำให้เรายอมแพ้และไม่ตัดสินใจลงมือทำอะไรเลยเพราะมีความกลัวอะไรปิดกั้นอยู่แล้วกลัวสูญเสียผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่า